<laughs> เพิ่มอะไรนะ การสูบฉีด เอาไป ไปสวัสดีแม่ก่อนซะ เอาข่อยขึ้นลูกว่าขึ้น ขึ้นนะ ไป เดี๋ยวไปไหว้แม่ก่อน มาฮอดยังไม่ถึงบ้าน ไม่ถึงบ้านแม่นะครับ เลยมานี่เลย
ยังไรอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ฮะ บ่
ปลากระลงไปจับเอา
แต่กลับหาเอง
โอ้ยว่ะ
กลับหาเอง
นี่มองหาให้หาอยู่
พุ่นน่ะ
เบิดสานี่ก็ไปเอาสาพุ่นไป
พุ่นน่ะ
แม่หนูจะฟ้องชิดมันทำให้คนหนูหัวเราะ
เบิดสาเฮาก็ไปเอาสาผู้อื่น
ถนนเลย วันนั้นน่ะที่ไปอ่ะ
หัวเราะเฮ็ดหยังล่ะ
ก็หัวขาวโพลนหน้าเละไปอย่างนั้นอ่ะ เป็นไงล่ะ
สงกรานต์เนาะ
โอ๊ย มันบ่เละ มันอยู่บ้านแต่หนูต้องเดินทางเด้ เออ แหมฟันนี่ไปย้อมสีมาจากไสมัน
ครับแจ็ค
อีหยัง อีหยัง
เวียนหาให้หนังอ่ะ
ยายผู้ใดมา พูดมา
ผู้ใดนี่แม่จื่อได้บ่
จื่อได้บ่ รู้จักบ่
จื่อบ่ได้
บ่
เดี๋ยว คันแม่จื่อบ่ได้ต้องขอเพลงมิวสิก
อ่ะ ขอเพลงให้ยาย
จำได้แล้ว จำได้แล้ว คันบ่เต้นหนูจำบ่ได้
เอาผู้ใด แม่ว่าผู้ใด
บักเด้า
บักเด้า บักบ่เก่ง
ฮะ
บักบ่เก่ง
เจ้าว่าผู้ใดเนี่ย
ผู้ใดวะติ
เออ
สองหู
น่า แจ๋ว
เดี๋ยว
บักบ่เก่ง
อันนั้นบักบ่เก่งแม่ อันนั้นบักบ่เก่ง
เออ บักบ่เก่ง
อันนั้นบักบ่เก่ง
มาสามคนเด้ นี่ อันนี้สองหูนี่
ครับผม
ทีมงานลักไก่แม่
ทีมงานลักไก่ นี่
มันลักปล่อย
ลักปล่อย ลักปล่อย
เออ
ขังไว้ให้กินมันไปปล่อย
เออ โอ้ ไม่ลืมอีหลีตัวนี้
เราบ่ลืมดอก อันนี้สองหูเราบ่ลืม
เอ้ยว่ะ ขังไว้ให้กินว่าซั่น
อยู่ดีมีแฮงแม่ เดี๋ยวสิให้อ้ายพาหดน้ำเด้อ
เออ
พาหดน้ำ
แต่ว่ามื้ออื่นจังหด มื้อนี้หนาวแล้ว
ว้าย ขอเลื่อน ขอเลื่อน
บ่อาบน้ำมื้อนี้
<laughs> หนาว บ่เอาน้ำแล้ว หนาวว่าซั่น
อีพ่อได้สนะ
อีพ่อก็อยู่เฮียนพุ้นละ ส่วนมา เออ เออ ว่า
โอ้
ว่าสิมาครบทีมซะก่อนจะย่างไปทื่อเดียวสะดอก อีแม่มาก่อนเลย
เออ เขาอุตส่าห์รอ
มาก่อนเลย
คิดฮอด อีแม่คิดฮอดตัว
ใจฮอดเนาะ คือฮอดลูกฮอด
นี่
เดี๋ยว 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 แม่ ในเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแม่คิดถึงใครที่สุด
คิดถึงหมดทุกคน
นี่ ตอบเหมือนดารา
ทุกคนเนาะ
บอ จะบอกให้เวลาหนูมา โอ๊ย คิดถึงพี่นัทที่สุด ฉายาหนูอะไรแม่ เอ้า จำได้บ่
ฮะ
ฉายาพี่นัทคืออะไร
ผมถือว่าแปดหลอดพุ่นแล้ว
บ่ฮู้จัก
แก๊งอะไร หนูอยู่แก๊งอะไร
แก๊งปลาทอง
นี่ ทำเป็นเล่นไป
ทำเป็นเล่น
เออ จำได้ทุกคนด้วย เป็นไงล่ะ
เอาลูกก็เว้าสู่ฟังเนาะ
นี่
บ่ที่จำได้ เพราะเราเป็นคู่อริกันแล้วว่ะ คู่อริกันกับลูกชายเราแล้วว่ะ
คู่อริ คู่ศัตรู คู่
ศัตรูคู่อาฆาต
ศัตรูคู่อาฆาตกัน
ระหว่างชิดกับพี่นัทเนี่ย ใครเสียงดังกว่ากัน เอ้า
พอๆ กัน
นี่ ให้เสมอกัน เออ
แล้วมันจะถืกใจแม่
นี่
ได้ หนูจะพูดอะไรให้ฟัง หนูกับชิดอะท้ากันแข่งลดน้ำหนัก ยายว่าชิดกับหนูอะใครจะลดน้ำหนักได้ก่อนกัน
ใครได้ลดได้เยอะกว่ากัน
เออ ใครลดได้เยอะกว่ากัน
บ่รู้คือกัน
เอาให้แม่ เอาให้หนูด้วยการตัดสินใจของแม่
เอางี้แม่ ถ้าแม่อยู่ข้างไหน ใครได้รางวัลแบ่งแม่ครึ่งหนึ่ง
เออ
แม่
<laughs> ฮะ ว่าซั่น
สิบอกให้ฟัง
เออ
คันอ้ายลดได้ 7 โล
เออ
30 มื้อแม่
เออ
อ้ายสิได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท
เออ หลายบ่แม่ หลายบ่
หลายบ่
ต้องเชื่ออ้าย
หลาย
หลาย
แม่นำเด้อ
เออ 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 เอาสิ ถือว่าเป็นเซ็นสัญญาทางวาจาแล้วเด้บัดนี้ ได้ยินบ่
ได้ยินไหม
บ่ค่อยได้ยินบ่ในหูอื้อ ช่วงนี้หูอื้อ
โปรดสังเกต โปรดสังเกต
โอ้โห บอกว่าบอกแล้วเฮ็ดหยัง
โปรดสังเกต
คือตอนนี้เพิ่มน้ำหนักพี่
ฮะ
ตอนนี้รีบเพิ่มน้ำหนัก
อ๋อ
เวลาเราลดเราจะลดได้เยอะ
เหรอ นี่ FC ก็เห็นพี่ชิดนะ เขาส่ายหัวเลย ไอ้รูปที่พี่เอาลงน่ะ
อือฮึ
เขาบอกไม่น่าคิดว่าชิดจะเปลี่ยนไปขนาดนี้
คือเก่าอยู่เด้เนาะ
โอ้ย ความคิดถึงเนาะ
นี่
ความคิดถึง
อันนี้ขานี่ย่างมาแต่ใจนี่แล่นมาแล้วเด้
ใจมาก่อน
เออ ใจแล่นมาแล้ว นี่
หน้าผมก็ว่าจะชวนแม่ไปวิ่งมาราธอนแล้ว
ไปบอกว่ามาแล้วว่าซั่น
เออ
อาบน้ำอาบน้ำ
เออ
ไปที่เฒ่าเจ้าบ่ไปสิไป
เออ
พลาดได้ไงเนาะ
มื้อแลงแม่ พุ้นแล้วคอนเสิร์ตอยู่เทิงฮ้านหมอลำใหญ่พุ้นแล้ว
เออ เสิร์ชอยู่ไสก็เบิ่งอยู่หั่นล่ะ
เออ โอ้ย อีแม่จะไม่ได้แหงนมองสิติ
อีแม่ขึ้นบ่ได้
เออ เอาลงมาข้างล่างซะ
ร้องเพลงให้แม่ฟังเพลงนึงสิเอา
แม่จ๋า
แม่ เดี๋ยวเขาร้องให้ เอาแบบมันๆ อ่ะ
มันๆ
เออ
ห่วย
ห่วย
บ่ได้นัดกันนี่เนาะ
เพลงอีหยังว่าห่วยเนี่ยฮะ เพลงอะไร ยาว ยาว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 
ยังจำและไม่เคยลืมเลือน
เฮ้ย
คอยเตือนและตัวเองเอาไว้
ใช่
ที่ฉันเรียกเธอลำไย
เฮ้ย เธอเรียกฉัน
แล้วเปลี่ยนมา
เออ
ดีแล้วก็มีทมไปเรียกลำไย
เฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเธอนะ
เออ
เธอเห็นฉัน
เฮ้ย เฮ้ย
อย่ามั่วเนี่ย
เออ ถ้าร้องถูกเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ่ะ บ้านคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ลา
ใช่
แต่วันนี้จะกินข้าวปู แต่วันนี้ไปกินข้าวปู
มันก็ยังยืนยันที่จะกินข้าวโป่งอยู่คือเก่า
แม่นบ่ยาย
แผ่นแรกมาแล้วกับป้องมือเพื่อนกิน
เมื่อคืนก็ข่าวปลอมวันนี้ก็ข่าวปลอม
ยังทันเบิดอยู่ที่
เดี๋ยวเจ้าเตรียมพร้อมขนาดนี้เจ้าจะไปส่องกบที่ไหนเนี่ย
ครับ ผมเตรียมพร้อมเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมต้องเป็นเทรนเนอร์ให้ทีมงานเพื่อจะเข้าแข่งขันการ fighting กันระหว่างการลดน้ำหนัก7 โลใน30 วันรับเงินรางวัลสูงสุด 10,000 บาทครับผู้ชมครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีครับ
<coughs> เอา
เอา มาปิดคลิปก็เป็น
อะไรวะ ทำไม
คือครบแปดคือ
ไม่ถามเพิ่มอีกวะ
ครบ8 นาทีแล้วอ่ะ
ไม่ได้สนใจพิธีกรยังเลยพอเปลี่ยนคืออะไรนี่
คือหมดประโยชน์แล้วอ่ะ
หมดประโยชน์แล้วล่มเลย
เมื่อกี้คือ7 นาที 55 วิ
<laughs> แล้วก็เดินเข้ามา
แบบอารมณ์พิธีกรกำลังขึ้นนะลงห่านไปไวเกินไป
เออ กำลังบิ้วกำลังบิ้วเนาะ โอ้บิ้วท่านผู้ชม
แรงแม่มาแรง มาล่ำคือเก่า
นี่ หมอลำคือเก่าอีกละ
หมอลำไฟยิ่งคือบอกมานำ
อันนั้นเป็นไฟยิ่งกับไฟไส้มันผสมกัน
นั่น
<laughs> มันเป็นผู้เดียวกัน
นะ
ฮะ
เอาบัดนี้เอาเอา
พวกใกล้ๆแล้วล่ะแม่ใกล้แล้ว
ฮะ
อือหือนะ
ใกล้แล้วงามครับ
อะไรนะ
ขันเครื่องเนี่ย
<laughs> จะไม่รู้คือกันครับผมฉันไม่รู้ดอกเอา
การดีรัตนาย
ไปเบิง
พระแล้ว
พลาน นะครับ
ตัวเบิด200,000
ได้กี่โลแล้วไอเหลี่ยมได้จากโลแล้ว
ตัวไม่ไอ้แสนเดียว ไอ้เบิร์ด
โอ้1 โลนะครับประมาณ1 กิโล
ตอนแรกเพิ่นพากันไปเบิ่งอันนี้มันดิเป็นหลังได้เพิ่นว่า
บ่
ว่าดีได้แน่นอน ไป
ครับน้องต้นอ้อก็เล่นน้ำกับเพื่อนอยู่นู้นนะครับมุมสระตรงโน้นไล่ปลานะครับ ไล่ปลาให้คุณลุงเนาะ
แม่บอกคำเดียวเท่านั้นละเพิ่นไปซื้อน้ำก็ล่ะ
โอ้มันเต้นอยู่ทั้งคุณไอ้พูน เนี่ยก็จะมีปลากระดีนะครับมีปลานิลนะได้ปลานิลแล้วก็ได้ปลาในนะ ปลาในก็มีนะครับทับทิมโอ้โอ้โอ้จิตกจิตก มันเหยียบได้ป่ะนี่ ว่าที่ดวนป่ะนี่เอ้า นี่ครับกับข้าวเย็นของทีมงาน นะครับทีมงานช่าง สร้างบ้านนะครับน้องต้นอ้อ นะตามโปรที่ทาง รีอานะครับได้ปรึกษากับทางพิชิตปากแปรนะครับเพื่อที่จะเตรียมบ้านไว้ให้น้อง ต้นอ้อลูกพ่อชิดนะครับเวลาที่เรา รับกลับมานะครับช่วงปิดเทอม นี่ ได้อยู่แม่ได้อยู่ซะ นะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูตัวบ้าน นี่นะครับ นะด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจกเลยนะกั้นเป็นผนังกระจกนะครับ ด้านบนก็เป็น ชั้นที่เป็นชั้นดาดฟ้านะครับ สวยสวยสวยมากนะครับ สวยมาก นะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากบรรยากาศดีๆนะครับกำลังใจดีๆนะครับ แบบนี้ของ FC ลุงพลป้าแตนแล้วก็ฝากกดไลค์ เป็นกำลังใจ กดติดตามนะครับ ช่องคู่หูรีอาและ นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์รีอานะครับรีอาดูแลรูปร่างรีอาคอฟฟี่รีอาโกโก้รวมถึงรีอาลิปโปที่ช่วยดูแลตับด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ